สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าเนาะค่ะสูตรหวยลาวหวยฮานอย มื้อนี้จะตามนะคะของเซียนประโคนชัย ในงวดวันพุธที่18มกราคม2566นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะก็จะมาให้เบิ่งก่อนนะคะว่างวดที่ผ่านมา เลขของเซียนเขาจังใดแน่นะคะสำหรับ งวดวันจันทร์ที่16ที่ผ่านมานะคะ เลขเซียนประโคนชัยเฮานะคะงวดที่ผ่านมา กะ มาสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะท่านผู้ชม เขาตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยเนาะค่ะแตกไปจนฮอดน้อยดึกกันเลยเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ แต่ว่าเลขจับคู่ของเซียนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมากับเขา เดึกเนาะค่ะเขาไปเขาน้อยเดึกกันเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดวันพุธนี้นะคะเฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วเนาะค่ะ ว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้ FC แฟนช่องเฮา ได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะสำหรับ งวดวันพุธ นี้นะคะ ก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใด ก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยเนาะค่ะมื้อนี้เฮามีนัดหมายกันเนาะค่ะเซียน ลงสูตรหวยรายวันให้ FC แฟนช่องเฮา ได้พิจารณากันคือเก่านะคะในงวดวันพุธ ที่18มกราคมนี้เนาะค่ะ จะเริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลขแล่นกันเลยนะคะ
ครับเลขวิ่งเลขแล่นมีหนึ่ง
มี1ค่ะ
มีห้า
มี5
มีเก้า
มี9
ครับ
ค่ะ จับคู่ค่ะ
จับคู่ก็มี18
จับคู่มี18ค่ะ
19
19ค่ะ
53
53ค่ะ
52
52ค่ะ
51
51ค่ะ
17
17ค่ะ
12
12ค่ะ
58
58ค่ะ
59
59ค่ะ
ครับเก้าชุดเก้าหางบ่
ค่ะ9ชุด9หางค่ะคือเก่านะคะสูตรของเซียนเฮาแล้วก็เลข3ตัวนะคะเซียน
สามตัวก็จับในเลขวิ่งเลยคือ159
ค่ะ1 5 9ค่ะ
และ912
9 1 2ค่ะ
ครับ
ค่ะให้2ชุด2หางคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลข 3ตัวค่ะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเนาะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรร่วมนะคะเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันนะคะเลขจับคู่ที่เซียนจัดให้กับ9ชุด9หางคือเก่านะคะมี18
แม่นครับ
19 53 52 51 7แล้วก็17 12 58แล้วก็59ถูกต้องไหมคะเซียน
ถูกครับถูก
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวเนาะคะของเซียนจัดให้2ชุด2หางเน้นๆคือเก่าเนาะคะคือ159กับ912ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะสำหรับงวดวันพุธนี้ก็เน้นให้ FC เฮาคือเก่าค่ะเซียนว่ามักชุดใดหลายในงวดนี้ค่ะ
เลขสองตัวก็เน้นให้18
เน้นไปที่18นะคะ
แล้วก็53
แล้วก็53ค่ะ
51
แล้วก็มี51ค่ะ
21เอ้ย12
แล้วก็12นะคะ
แล้วก็59
อีกชุดหนึ่งคือ59นะคะ
ครับ
หาชุดหาหางคือเก่านะคะเซียน
ครับ
ค่ะเลข3ตัวเลยค่ะมักซ้ำกันคือเก่าเสมอภาค
สามตัวเสมอเสมอกัน
ค่ะเพราะว่าเซียนก็จัดออกมาให้หน่อยๆเน้นๆแล้วเนาะค่ะสำหรับหวยรายวันมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมกะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะก็ขอให้แตกปังๆยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขรายวันนี้ค่ะเซียนกะอวยพรให้ FC แฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะสำหรับงวดนี้ค่ะ
ครับสำหรับหวยลาวหวยฮานอยเพื่อนก็ขอให้ แตกปังๆเด้อขอให้ได้เงินได้ทองขอให้เฮงมั่นๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อขอให้แตกปังๆคือเก่า
ค่ะ
และรวมทั้งแพรพารวยนำก็ขอให้แฟนๆเขาติดตามช่อง
สาธุสาธุค่ะ
หลายๆเด้อ
ค่ะ สาธุสาธุค่ะเซียน ขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณเซียนหลายๆที่มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆให้ช่องแพรพารวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะของเซียนประโคนชัย เฮาในงวดวันพุธที่ 18 มกราคม 2566 นี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรร่วมนะคะเล่นได้ทุกลาว ทุกฮานอยในสูตรเดียวกันนะคะ ที่เซียนจัดให้กันหน่อยๆเน้นๆคือเก่านะคะเก้าชุดเก้าหางคือเก่านะคะสำหรับ มื้อนี้นะคะ มี 18 19 53 52 51 17 12 58 59นะคะ ที่เซียนเน้นให้กัน5ชุด5หางนะคะ คือ 18 53 51 12 แล้วก็59นะคะ ตัวเลขของเซียนประโคนชัยเฮานะคะเพิ่นก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบนะคะ สำหรับเลข3ตัวนะคะ มี2ชุด2หางคือเก่านะคะ คือ159กับ912นะคะก็อย่าลืมว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนนะคะ ก็หยิบจับไปลงทุนไปพิจารณาได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะคะขอเน้นย้ำนะคะว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรนะคะ ให้ FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานเฮงๆปังๆ กันสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ